เทรนด์สุดแปลกฟุตบอลโลก ว่าด้วยเรื่องของการเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกก็ยากเย็นแสนเข็ญอยู่แล้วไหนจากการป้องกันแชมป์หลังจากได้แชมป์โลกมาก็ยิ่งยากกว่าเข้าไปอีก มิหนำซ้ำบางทีแชมป์เก่าดันไม่เหลือลายแชมป์พลาดท่าตกรอบแรกกันเป็นว่าเล่นก็มี ประมาณว่าได้แชมป์โลกมาแล้วไม่มีแรงจูงใจขอแค่เข้าร่วมเพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีก็แล้วกันอะไรประมาณนี้ เรากำลังจะพูดถึงเทรนด์แปลกๆที่แชมป์เก่าตกรอบแรก มันเกิดขึ้นมาแล้วกี่ครั้งกันและเกิดขึ้นกับทีมไหนบ้างเราไปดูกันเลย ทีมแรกเลยก็ต้องย้อนกลับไปฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ปีนั้นบราซิลเป็นแชมป์โลกแถมเป็นแชมป์สองสมัยติดต่อกันจากปี หนึ่งเก้าห้าแปด ซึ่งยุคนั้นบราซิลมีเปเล่ราชาลูกหนังโลกที่พาบราซิลคว้าแชมป์โลกมาแล้วสองสมัยติด พอถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บอลโลกที่อังกฤษเป็นเจ้าภาพ บราซิลถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ แต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นอย่างที่คาดเพราะว่าบราซิลจอดเพียงแค่รอบแรกผลงานรอบแรกเปิดสนามชนะบัลแกเรีย สองศูนย์ แต่นัดที่สอง บราซิลแพ้ฮังการีและแพ้โปรตุเกสด้วยสกอร์เดียวกันคือ หนึ่งประตูต่อสาม แต่ถึงอย่างไรก็ตามบราซิลกลับมาแก้ตัวคว้าแชมป์โลกในสมัยต่อมาคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และบราซิลก็ไม่เคยจบเพียงแค่รอบแรกหลังจากคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกอีกเลย มาถึงทีมต่อมาที่อยากอินเทรนด์นี้บ้างก็คือฝรั่งเศส ฝรั่งเศสนับว่าเป็นทีมแรกในยุคฟุตบอลโลกสมัยใหม่ที่มีทีมเข้าร่วมมากถึง สามสิบสอง ทีมในรอบแรก หลังจากฝรั่งเศสคว้าแชมป์โลกในบ้านตัวเองคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แชมป์เก่าที่นำทัพโดยซีเนดินซีดาน ลิลิยง ตูราม เทียรี่ อองรี เดวิด เทรเซเก้ กลับพลาดท่าร่วงรอบแรกฟุตบอลโลกในสมัยต่อมาก็คือที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในปี สองพันสอง ผลงานรอบแรกของฝรั่งเศสเปิดสนามแพ้เซเนกัลแบบเหลือเชื่อ ศูนย์ต่อหนึ่ง นัดที่สองเสมออุรุกวัย ศูนย์ศูนย์ นัดที่สามถ้าฝรั่งเศสชนะเดนมาร์กก็ยังพอมีหวังเข้ารอบ แต่สิ่งที่แฟนบอลฝรั่งเศสไม่อยากคิดก็เกิดขึ้น ฝรั่งเศสพลาดท่าแพ้ให้กับเดนมาร์กไป ศูนย์ประตูต่อสอง ร่วงตกรอบแรกแบบสุดช็อก แบบที่จบด้วยอันดับสุดท้ายของกลุ่มที่มีเพียงแค่หนึ่งคะแนน ทีมที่สามที่อยากอินเทรนด์ก็คือ อิตาลี แชมป์เก่าอิตาลีได้แชมป์สมัยที่สี่ในปี สองพันหก ที่เยอรมนีเป็นเจ้าภาพ ซึ่งในทีมประกอบไปด้วยผู้เล่นอย่างฟรานเชสโก ตอตติ ลูก้า โทนี่ ฟาบิโอ คานาวาโร เจนาโร กัตตุโซ เจนลุยจิ บุฟฟอน แม้การเล่นฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบ ที่แอฟริกาใต้ผู้เล่นอย่างตอตติ จะไม่ได้ร่วมมาด้วย แต่ดาวดังคนอื่นๆก็ยังอยู่กันเพียบ แต่อิตาลีกลับสร้างผลงานได้น่าผิดหวัง โดยจบรอบแรกด้วยการเป็นอันดับสุดท้ายของกลุ่มมีเพียงสองคะแนนจากการเสมอปารากวัยและนิวซีแลนด์ด้วยสกอร์เดียวกัน หนึ่งต่อหนึ่ง และปิดท้ายด้วยการแพ้ให้กับสโลวาเกีย สองต่อสาม เรียกได้ว่าหมดฟอร์มแชมป์เก่ากันเลยทีเดียว แล้วทีมที่สี่ก็ตามมาติดๆนั่นก็คือทีมสเปน สเปนแชมป์เก่าในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ มีผู้เล่นดาวดังคับคั่งอย่างแอนเดรียส อินเนสตา ดิเอโก คอสตา ซาบี อลองโซ เซจิโอ ลามอส อิเก้ คาซิยัส เรียกได้ว่าตัวดังๆจากชุดแชมป์โลกอยู่กันครบ พาเหรดเข้าร่วมฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ ที่บราซิล ด้วยการเป็นเต็งหนึ่ง แต่กลับเปิดหัวบอลโลกหนนี้ด้วยการแพ้เนเธอร์แลนด์ในนัดเปิดอย่างย่อยยับ หนึ่งประตูต่อห้า แล้วนัดที่สองอาการก็ยังไม่ดีขึ้น โดนชิลีสอยไปอีก สองต่อศูนย์ และปิดท้ายด้วยการชนะออสเตรเลียปลอบใจไป สามต่อศูนย์ แต่ก็ไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบต่อไป โดยจบที่รอบแรก สาม คะแนนเป็นที่สามของกลุ่ม มันเหมือนกับเป็นอาถรรพ์หรืออะไรสักอย่าง ทีมที่ห้าที่ต้องมาร่วมเทรนด์นี้ไปแบบไม่อยากร่วมด้วยสักเท่าไหร่อย่างทีมชาติเยอรมนีก็หนีไม่พ้น หลังจากการคว้าแชมป์โลกสมัยที่สี่บนดินแดนแซมบ้าของทีมอินซีเหล็กในปี สองพันสิบสี่ การเข้าร่วมฟุตบอลโลกหนถัดมาก็คือปี สองพันสิบแปด บอลโลกที่รัสเซีย ทีมพญาอินทรีกลับสร้างผลงานอันน่าผิดหวัง ชนิดที่ผู้เล่นดาวดังอย่างโทมัสมุลเลอร์ เมซุตโอซิล หรือแม้แต่มานูเอลนอยเออร์ก็ช่วยไว้ไม่ไหว โดยนัดแรกแพ้เม็กซิโกไป ศูนย์ต่อหนึ่ง เกมต่อมาก็ยังพอมีหวังโดยการชนะสวีเดนไป สองต่อหนึ่ง แต่ดันมาสะดุดนัดสุดท้ายแพ้เกาหลีใต้ไปแบบสุดช็อก ศูนย์ประตูต่อสอง ร่วงตกรอบแรกโดยเป็นอันดับสุดท้ายของกลุ่มมีเพียง สาม คะแนน และในฟุตบอลโลกหนนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนอาถรรพ์นี้จะไม่เกิดขึ้นกับทีมชาติฝรั่งเศสแชมป์เก่าเมื่อปี สองพันสิบแปด เพราะตอนที่กำลังทำคลิปนี้แชมป์เก่าอย่างฝรั่งเศสก็กำลังเข้าไปป้องกันแชมป์กับอาร์เจนตินา ส่วนผลจะออกมาเป็นอย่างไรแชมป์โลกจะตกอยู่กับชาติไหนก็ต้องร่วมกันเชียร์ร่วมกันชม และติดตามกันดูครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ